กมอ่า Don't Scream เนาะตัวนี้เป็นเกมที่บอกว่าอย่าส่งเสียงดังเนาะสำหรับตัวนี้ซึ่งว่าเกมตัวนี้ก็จะเป็นการห้ามส่งเสียงดังเกินขีดกำหนดเนาะเพราะว่าถ้าเกินขีดกำหนดก็จะจบเกมทันทีแล้วก็จะต้องเริ่มเกมใหม่เนาะโอเควันนี้เรามาลองเบิ่งเนาะเราจะพยายามบ่กรีดฮ้องเนาะตัวนี้ตัวเราหมอนางนี่มันถึกอย่างปักอะมีดปักคายนี่ผู้ใดเอามันมาปักไว้นี่วะการควบคุมแบบลอยๆไป <laughs> โอเคไปภาพเบลอๆเนาะโอเคน่าจะเป็นเฉพาะช่วงต้นเกมโอเคไปเราก็จะพยายามบ่ส่งเสียงดังเนาะแต่ว่าเราได้ลดเสียงไมโครโฟนลงเนาะเพื่อที่ว่าเราจะเอ่อสามารถพากย์ไปได้แล้วก็เล่นไปได้เนาะโดยที่ว่าจะสัมผัสความสยองอย่างเดียวเนาะโอเคดังนั้นเสียงของเราก็อาจจะเอ่อบ่ทะลุเนาะบ่ทะลุไอ้ขีดจำกัดง่ายเกินไปเนาะเราจะได้สัมผัสบรรยากาศเต็มๆแล้วเราก็จะได้บรรยายไปพร้อมตัวนี้จะเป็นซากเครื่องบินตกเนาะเป็นยนต์ตกลงมานี่นี่มีตีนรถแน่มีตังแน่โอเคตังปิวออกมานี่อันนี้มันเอ่อมีอย่างจักมันบ่นี่ออกไปก็ย่างสำรวจไปก่อนเนาะบ่ฮู้ว่ามันสิให้เฮาเฮ็ดหยังคือกันไปเอ่อตอนนี้ฮอดใส่แล้ววะโอ้ทางหน้ามีคนอ้าว <laughs> คนห้อย <laughs> มันมันคนแต่มันคนห้อยอยู่เว้ย <laughs> อันนี้ก็ตังเฮ้ยนึกว่าคนย่างเมื่อกี้นี่บ่ได้เบิ่งดีคือเราคนย่างอันนี้คนห้อยเอามันทึกไผจับห้อยอยู่หั่นวะสรุปแล้วมันเป็นเกมผีหรือเกมสู้กับคนป่าวะมีคนห้อยเนาะแล้วก็มีตู้น้ำหวานโอ้เฮ้ยเสียงได้ยินเสียงเนาะคนห้อยอยู่เว้ยภาพยังเบลอๆอยู่น่าจะเป็นย้อนเฮาหากระตกจากยนต์เนาะหวังว่าหลังจากนี้แล้วก็จะเอ่อภาพก็จะดีขึ้นโอเคไปย่างไปยนต์ซากยนต์ตกโอ้หลายตาเนาะโอเคไปยนต์หักเนาะตัวนี้หักครึ่งเลยโอเคไปมันให้เฮาเฮ็ดหยังวะย่างไปเรื่อยๆวะแต่ว่าห้ามส่งเสียงดังซื่อๆวะเอ่อยนต์เสียงในยนต์มีอย่างตืดๆตืดๆตืดๆเสียงยนต์มีอย่างตืดๆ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 อยู่เนาะมาใกล้ยนต์เราตายแห่งลายแหงเนาะมีรังสีบ่วะนี่ปืนวะเกมนี้ <laughs> ปืนไล่ยิงเลยเฮ้ยภาพตัดเอาเฮ้ยเอาแล้วภาพตัดแล้วภาพตัดแล้วโอ้ยเราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ในสิบห้านาทีที่เหลือนี่เนาะเพื่อที่จะผ่านด่านโดยที่เขาบ่ใช้เสียงดังเกินไปอ๋อแต่ว่าตอนนี้เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว <laughs> มันเริ่มมาแล้วเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยภาพตัดภาพตัดเฮ้ยเสียวเว้ยเฮ้ยบรรยากาศได้อยู่แหละ อุ้ย อ๋อ ไป ไปต่อ ค่อยๆย่างไปบ่ฮู้ว่ามันให้เราไปเฮ็ดหยังเนี่ยเว้ย เป้าหมายมันอยู่ไสวะ เราต้องย่างไปฮอดไสวะ อันนั้นแม่นหยัง อันนั้นก็ยนต์คือกันวะ เป็นส่วนใดของยนต์ เสียงซ้ายมือเว้ย แล้วเสียงมันยังเต็มเลยเว้ย พวกหอยเมื่อกี้มันบ่โดดออกมาคุบเราได้บ่ เสียงมันหยังวะ เฮ้ย ตัวนก <laughs> ตัวนกเนาะ แม่งเห็นตัวนกก็ยังตกใจเลยสิว่าเห็นผีหยัง มันสิมีคนมาไล่เราวะหรือจะได เฮ้ย มันบอกเราแต่ว่าอย่ากรีดฮ้อง หึ เฮ้ย เสียง เสียงหมูป่า เสียง เสียงหยังวะ เฮ้ย อ้าว วาร์ป อ๋อ บ่ได้วาร์ป เอาสิ ภาพก็โคตรลายตา อ๋อ แล้วมันจะมีผีออกมาจะเอ๋เฮาวะ แล้วให้เฮาตกใจสิวะ อ๋อ ไป ค่อยๆย่างไป เสียงผู้สาวฮ้อง กูว่าบ่แม่นผู้สาวดอก <laughs> กูว่าบ่แม่นผู้สาว กูว่าเดี๋ยวดีๆ มีหยังพริบๆอยู่พู้นเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งแสงกระพริบเนาะ ไฟสายวะ มีไฟสายคนอยู่พู้นวะ เดี๋ยวลองไปเบิ่งเนาะ อาจจะมีหมู่ที่ว่ารอดชีวิตนำกัน ไป ไปทางนี้ละ ไฟสายคน เฮ้ย อ้าว <laughs> ตุกวางเล่นตัดตาสิแม่งเอ้ย เอาไหม เอาไหม อ่าสวยตุกวางเล่นตัดหน้า โอ้ โอเค เอาไหมเนาะ <laughs> อ่า มึงเอ้ย มาฮอดใส่ในบอลเก่าบ่วะ เออ บอลเก่า โอเค ไป แม่งเอ้ย โอ้ <laughs> เอามีดอีนี้ได้บ่นี่ โอ้ย ภาพกะลายตา ตุกวางย่าง ย่างตัดหน้าเมื่อกี้นึงน่ะ แม่งตกใจนะ กวางย่างตัดหน้าเนาะ ทางมีตั้งกว้างแม่งบ่ไป มาตัดหน้าหมู่ก็ตกใจแล้วเว้ย ไป เอาฮิปไปเนาะ ไปฮอดยนต์ ฮอดยนต์แล้วมันก็จะภาพตัดทันทีเนาะ ไป ภาพตัดให้เป็นตอนกลางคืนก่อนเนาะ เอ่อ ไป เอาไหม ตอนนี้ต้องรีบไป ให้เหลือ สิบห้า นาทีสุดท้ายเนาะ สิบห้า นาทีสุดท้ายแล้วมันจะ เอ่อ อิหยังวะ มันก็จะมืด เอ่อ โอเค สิบห้า นาทีสุดท้ายแล้วมันจะมืด อืม อันนี้แม่นหยังวะ ท่อ บ่มีปอกมีปืนเนี่ยแน่วะ กวางไล่ยิงทิ่มรถ อ่า สู่ นี่ ยนต์ ยนต์เนาะ มีคนจับคนมาห้อยใส่ปีกยนต์ ยนต์ตกตั้งแต่น่าจะโดนละที่ บ่มีควันละ แต่ว่าตู้นี่มันเอาไฟใส่มาวะ มันคือมาอยู่นี่วะตู้นี่ กดน้ำกินได้วะ แหมคอแขกเมื่อกี้นี่ <laughs> แขกเมื่อกี้นี่แหมคอ เอ่อ ไป สิฮอดแล้ววะนี่ ใกล้แล้วตัวนี้ ใกล้แล้วเดี๋ยวนี้นะ โอเค ไป ไปไหมทางเก่าเนาะ จื้อไว้ว่ามีตัวกวาง <laughs> ไป ตัดขดออกนี่เลย นี่ ไป ตัดขดออกมองนี่เลย อ่า แล้วก็ปีกยนต์ โอเค ฮอตแถวปีกยนต์ก็จะดับแล้ว ไฟก็จะดับมืดเนาะ โอเค ไป ยนต์ อ่า ใส่ต่อบัดนี้ เอ่อ บ่ทันมืดว่ะ สิบห้า นาทีเป๊ะว่ะ ไป เราฮีบไปเนาะ ความจริงเราก็ฮีบไปเอ้ย ฮีบไปซะตอนนี้เอ้ย ตอนบ่ทันมืดนี่เอ้ย ไป เราสิไปใส่แล่นบ่ได้ว่ะ บ่มีปุ่มแล่นเนาะ ยอกก็บ่ได้ นั่งได้วะ นั่งคอนโทรลได้อยู่ บ่มีซก บ่มีตีหยังเนาะ กึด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 อยู่หั่นเนาะ เสียงโทรศัพท์ให้บ่ บ่สนใจเนาะ ย่างเข้าป่าอย่างเดียวเลย เข้าป่าแฮ่งเป็นตาย้านบ่วะ มืดแท้วะ บ่มีไฟซอกไฟสายหยังวะ เอามืดแล้ว มืดแล้ว มาแล้ว มืดแล้ว คราวนี้ต้องระวังตัวแล้ว ถ้ากูตายคราวนี้กูเศร้าแท้เลยดินะ อ่า ไป ต้องระวังเนาะ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ บ่ต้องแขก <laughs> จะเจอผียอกมันไปเป็นแขกจั่งใด ฮ่า สู่ตะกวางแล่นตัดหน้าตกใจแล้วเว้ย หัวใจบ่วายก็ดีปานใดละ ไป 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 ทางหน้ามีแสงเนาะ เดี๋ยวเราไปตามแสง แสงหยังวะ ตู้โคก เฮ้ย เสียงตุกามาแล้ว ตู้โคก ตู้โคก มันให้เราไปซอกตู้โคกว่ะ นี่เสียง เสียงตู้โคกเนาะ นี่ไป ต่อ อ๋อ มันน่าจะเอาตู้โคกมาเป็นแลนด์มาร์กเนาะ เฮ้ย มืดแล้ว มืดแล้ว ตุกามา โอเค ตุกามาแล้ว ต่อไปนี่ก็จะแม่นแล้วเด้ แม่นตุกวางแล้วเด้ หอบต่อไปนี่ เสียงมืด ต่อไปนี่ก็จะตุกวางแล้วเด้นี่ ย่างไปเรื่อยๆเนาะ ต่อไปก็จะเป็นตุกวาง ตุกวางสิมาตอนไหนวะ กึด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 ย่างไปเรื่อยๆว่ะ ฮะมันให้เฮาย่างไปเรื่อยๆว่ะ ไปต่อ อ๋อย่างไปเรื่อยๆมืดแล้วนี่เฮ้ยเสียงคนเสียงคนย่าง เสียงคนย่างทางหน้า มีปืนจะกระบอกเนาะต่ำยัดหัวเลย ปืนก๊อกกากๆอยู่ในเกโซนก็ได้ <laughs> ปืนเฮ้ย ตกใจเว้ย แสงมีแสงหยังวะ อ๋อบ่อน้ำ โอ้บ่อน้ำบ่อน้ำว่ะ มันสิบ่มีผีออกมาวะ เฮ้ย นี่หยังวะ กวางโอเคกวางตัวเมื่อกี้ตอนสิบสามนาทีห้ามตกใจบ่ทันได้แขก กำลังพยายามเงียบๆอยู่แต่ว่าตกใจ <laughs> คนหนาวลุกเนาะ โอ้ บ่อน้ำนี่มันสิบ่มีแนวโผล่มาใส่เฮาว่าสมมุติเฮาแนมเข้าไป มันสิมีแนวโผล่ออกมาบ่ <laughs> เสียวเว้ย คันมันขึ้นมาได้โอ้แขกแท้เลย <laughs> เอ้ยไฟสาย ไฟสายไผวะ มีคนเด้หั่น มีคนอยู่ไฟสายเด้หั่นเฮาต้องนำไฟสายบ่วะ ไปเบิ่งดูไฟสายมันเฮ็ดหยังมัน แม่นไผแก่งไฟสายแบบแก่งไฟสายมา ไปเบิ่งดู อ๋อ อย่างน้อยเฮาก็กลายตัวกวางมาแล้ว อ๋อมันเล่นกับความสยองเว้ย เอ้าหาย แสงหายแล้วบ่กล้าไปแล้วได้เว้ย แสงหายแล้วได้เว้ย สิบสองนาที แสงหายแล้วบ่ไปดิบ่ ไปบ่วะคันไปก็ทางเก่าเนาะบ่ไป ไปทางใหม่เนาะ เมื่อกี้มีแสงแสงตู้อย่างอยู่ทางพี่ละตู้โคกบ่ ต้อง ต้องไปซอกตู้โคกบ่ นี่ตู้โคกอยู่ทางพุ่นไป ทางพุ่นทางพุ่น ไปซอกตู้โคก เอ่อเราต้องพยายามบ่ใส่เสียงดัง เสียงตัวหยัง เสียงตัว ตัวหยังวะตัวหมาวะเสียงตัวหมาแล่นกายเฮาวะ ไปไปไปเฮาค่อยๆไปเฮาก็พยายามบ่เว้าเสียงดังเนาะเสียว <laughs> จังได๋มันสิสิแขกอีกดีนะไปไป เอ่อไปไปไป เอ่อ อุ้ยตัวนกตัวนกตัวนกปิ่นไปเมื่อกี้ถึกยิงตาย เฮ้ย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 อย่ามัวแม่อย่ามัวแม่ อย่ามัว โอ้ตัวกวางแล่นต่ำห้ามึงตัวกวางสองเทื่อเลยนี่ <laughs> คนหนาวลุกเนาะแต่พยายามบ่แขกอยู่แต่ว่าคนหนาวตอนเล่นเลยลุกแล้วคนสู้เลยห้าสู้ <laughs> คนหนาวลุกเลยเว้ย ไปเอาไหม เอ่อเอาอันนี้มันอย่างเฮือนอ๋อเฮือนเฮือนไปเข้าไปเฮือน อยู่ในเฮือนน่าจะปลอดภัย ไปไป อืมเสียงตัวหยังตัวหยังวะตัวหยังสูสูเฮ็ดหยังเมื่อกี้บ่เห็น เสียงหยังวะ สูเฮ็ดหยังวะ ເຮືອນ ເຮືອນມີຕາໜ່າງ ເຮືອນເຂົາໃສ່ຕາໜ່າງກັນໂຈນ ໄປຊອກປະຕູເຂົ້າກ່ອນ ເປັນນົກອີກແລ້ວ ດຽວສູກໍລົງມາຕາຍອີກຄືເມື່ອກີ້ ສູບໍ່ເຫັນໝູ່ສູຕາຍບໍ່ ໝູ່ສູຕາຍເບິດເມື່ອກີ້ນີ້ ໄປ ຍ່າງເຂົ້າໄປ ມັນບໍ່ມີຮູເຂົ້າວະ ປີນຮົ້ວກໍບໍ່ໄດ້ເດ້ຮະ ໄປ ຕ້ອງຍ່າງຊອກປະຕູກ່ອນເນາະ ປະຕູເຂົ້າຢູ່ໃສວະ โอ้ย ສຽວກໍສຽວ ຍັງຊອກປະຕູຢູ່ ໂອ້ ນີ້ນີ້ນີ້ ສຽງຫຍັງວະ ສຽງຕົ້ນໄມ້ ໂອ້ຍ ສຽວເວີຍ ມັນຫຼິ້ນໃຫ້ເຮົາສຽວອີ່ຫຼີເວີຍ ຕອນນີ້ມາຮອດເຮືອນ ຊອມบี้ບໍ່ ອ່າ ມືດເວີຍ ເຂົ້າມາເຮືອນມີສຽງຄົນລາກເຄື່ອງ ມີສຽງຄົນ ເຮີ້ຍ ຄົນล้มກັນ ຫ່າມຶງມານີ້ແຮ່ງສຽວເຮງ ສຽງຄົນລາກລໍ້ ບໍ່ແມ່ນແຕ່ສຽງມັນ ລໍ້ມັນມາ <laughs> ລໍ້ມັນມາຫາ ເຮີ້ຍ ຫ່າມຶງແຮ່ງສຽວເຮງກ່ອນຢູ່ປ່າອີກ ຫ່າສູ ລໍ້ໄຫຼມາໃສ່ເວີຍ ອໍ ຄົນພິການຢູ່ນີ້ ໂອ້ ກູຄົນພິການ ສູຢ່າເຮັດຄົນພິການເດີ້ ກູຢູ່ບ່ອນນີ້ແຫຼະ <laughs> มึงจะลดคนพิการ สูอย่ามาเฮ็ดหยังคนพิการ บาปเด้ บาปเด้ คนพิการสูบ่อีตนบ่ ไป เออ ล้อคันนี้ล็อกไว้นี่ มันค่อยสิบ่บ่ฟุ้งมาหาเฮา ห่าสูมันเสียงหยังวะ ไฟ ไฟก็บ่หุ่งบ่ห่าหยัง เฮ้ย อ๋อ สิบนาทีละ ไป อ๋อ เสียงอีกา แต่ว่ายังบ่ทันเห็นผีแบบจ้าๆเนาะ บ่รู้ว่าสิมีผีจ้าๆบ่หรือจะมีคนมาไล่เฮาและให้เฮาลี้เข้าไปดีบ่วะ <laughs> แม่งเอ้ย กูบ่กล้าจะเข้าเว้ย <laughs> มันต้องให้เฮาเข้าเฮือนวะ มันบังคับเฮาเข้าเฮือนบ่วะ แต่ว่าเฮามาฮอดตู้โค้กละ ตู้โค้กอันนี้ มันต้องให้เฮาไปซอกตู้โค้กวะหรือจั่งใดวะ อ๋อ มีสวิตช์เปิดไฟบ่ บ่มี แล้วอยู่ๆเมื่อกี้ก็มืดเลยเว้ย แม่งเมื่อกี้ยังสวยอยู่ โอเคไป เราลองเข้าไปทางไหนเบิ่ง เข้าได้บ่ เมื่อกี้เห็นประตูเปิดอยู่ มึงคิดว่ากูสิกล้าเข้าบ่ล่ะ อ๋อ มีคนซอยจุใส่กันอยู่นี่ มินิมาร์ทมันขายคนนี่นะ พวกนี้มันพวกตกยนต์มานำเฮาว่ะ มันบ่โดดคุบคอเฮาติ เฮ้ย หมอนั่นขึ้นปิ้นอยู่เลยหมอนั่นน่ะ เอ้หมอนั่น <laughs> สู้คือสู้ก็อยู่ซื่อๆรู้สู้สิปิ้นได้จังสู้ <laughs> กูขี้ย้านสู้โดดมาคุบคอกูนะ โอ้ย มึงอย่าโดดลงมาแล้วกูเสียวเลยมึงโดดมาใส่กูนะ นะตาวหมอ มันเป็นหยังวะ มีผ้าพันหัวอยู่ มีตะปูตอกคอ มันสิโดดมาคุบคุบคอเขาบ่วะ อ๋อ ไปทางไหนต่อบัดนี้ อุ้ย เสียงลากเครื่อง มีคนคั่วอาหารอยู่ไหนหั่นวะ อ๋อ ไป ค่อยๆไป ค่อยๆ อุ้ยอุ้ย โอ้ย สูสิลากเครื่องให้หยังสูวะ อ๋อ เฮ้ย เสียงคนลงว่ะ เสียงคือมีคนโดดลงมานี่แหละ อ๋อ เสียงมันลากไปลากมาอยู่ บ่มีไผโดดลงมาใส่เฮาติ เสียวเว้ย ล่อ ไปดีกว่า ไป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  ห้าสู่ พอแล้ว พอแล้ว ไปแล้ว กูเสียวแล้ว <laughs> แม่งสวย อ๋อ ไปทางนี้ดีกว่า บ่ทันได้ไป เมื่อกี้ไปฮอดแต่ตู้โค้กแล้วลองไปต่อเบิ่งสิมีหยังบ่ ได้แปดนาที เหลือแปดนาทีสุดท้าย อ๋อ เราต้องเอาชีวิตรอดออกไปจากสถานจากสถสถานที่แห่งนี้ให้ได้ ตอนนี้เว้ากับเสียงหลงแล้ว มันกดดันเว้ยเกมตัวนี้นะ จักมันสิมายามใด รู้อยู่ว่ามันจะมีแนวมาเฮ็ดให้เราตกใจเพื่อให้เราแคกเนาะ แต่ว่าแม่งโคตรกดดันเลยจักมันสิมายามใด อ๋อ เฮ้ย แล้วเราต้องซอกทางออกบ่หรือต้องเฮ็ดจั่งใดหรือถ้าเวลาเบิดอย่างเดียวตอนนี้เหลือเจ็ดนาที มีแนวสิมาอีกวะ มันคือมีแนวเกมสิมานี่แหละ ซี อาร์ เซเว่น ว่ะ อ๋อ รหัสว่ะ ซี อาร์ สองศูนย์ ว่ะ อ๋อ เสียวเว้ยจักมันสิฟุ้งมาใส่เฮายามใด เหลือเจ็ดนาทีเท่านั้น เราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ นี่ทางเข้าหลังฮ้านมันว่ะ ภาพก็โคตรมัว อ๋อ ไป ไปต่อ ค่อยๆไปเนาะ อืม เออ ไป เสียง เสียงหยังวะ โอ้ คันเราบ่ย่างเวลาก็บ่เน่งเนาะ <laughs> เวลาก็บ่ลดอีกคันบ่ย่างเนาะ เอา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 เสียวเว้ย แม่งโคตรกดดัน ทางออกเขาอยู่ไสวะ เขาสิออกแล้วนี่ เสียวแฮงเว้ย บ่ไหวบ่ไหว ไปไปออกมานี่ โอเค ไป ออกเนาะ ประตูอยู่นี่ เหลือหกนาทีเท่านั้น แต่ว่าเขาปิดไมค์เนาะ เขาลดเสียงไมค์ไว้เพื่อบ่ว่าให้มันรุนแรงเกินไปเนาะ บ่ซั้นสิบ่ได้เล่นเลยเว้ย บ่ซั้นสิบรรยายไปนำเล่นไปนำบ่ได้เนาะ โอเค ไป บ่มีผีมาฟุ้งใส่ติ บ่มีติ มีแต่มันเล่นแต่บรรยากาศซื่อๆเนาะ บ่ทันเห็นผีมันฟุ้งใส่เทื่อ น่าจะบ่มี น่าจะบรรยากาศให้เรากดดันแบบซี้ไปเรื่อยๆ จนเรากดออกเกมเอง หรือบ่ก็เอาตุ๊กกวางมาไล่ชนเราอีก เฮ้ย มืด มืด วาร์ปว่ะ เฮาวาร์ปว่ะ เฮาวาร์ปไปบ้องใหม่ว่ะ เมื่อกี้คือบ่เห็นม้วนหิน เอ้ย นี่หยังวะ คลืดเมื่อกี้นี่กูก็ตกใจไปแล้วเลยนี่นะ บ่ได้วาร์ปเนาะมันมันหลอนเฮาซื่อๆเสียงเสียงคน มันเอาแต่อีกามาล่อเฮา ตอนนี้มันเอาแต่อีกาเนาะมาล่อเฮาอย่างเดียวเลย ไป อ๋อเฮ้ยมือไฟไฟอย่ากระพริบไหม เหลือห้านาทีสุดท้ายไฟกระพริบเอา เสียง อ๋ออยากได้ก๊อกเด้ ก๊อกมากรอกหน้ามึงนี่ ไป เป็นโตอย่างว่าจับปืนก็ยังสบายใจเนาะอย่างน้อย <laughs> อย่างน้อยได้จับปืนก็ยังสบายใจ ไปค่อยๆไปแล้วก็ค่อยๆเว้าแน่ เฮาก็เอ่ออันนั้นเนาะเฮามีแต่จะเพิ่มการอัดเสียงเอ่อ ในแอปขึ้นเนาะเพื่อให้มันบันทึกเสียงของเฮาเพราะเฮาจะพยายามเว้าเสียงค่อยเนาะแต่เฮาจะพยายามไปเร่งเสียงในโปรแกรมอัดหน้าจอเอาเนาะ โอเคไปอุ้ย เสียงหยังวะ เสียงต้นไม้หักว่ะ ห้านาทีสุดท้าย เสียงหยังวะ เอ้ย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  แม่งโคตรกดดันเลยเว้ย ตอนนั้นเฮือนเมื่อกี้เฮายังบ่ทันออกจากเฮือนตัวเมื่อกี้ว่ะนี่ อันนี้มันภูเขา อ๋อ ไปใส่ต่อวะ อ๋อเลาะป่าสำรวจไปเรื่อยๆว่ะมันให้เฮ็ดหยังจุดประสงค์ของเกมตัวนี้ จุดประสงค์ของเกมตัวนี้มันอยากให้เฮาเฮ็ดอย่างเดียวนี่ สี่นาทีสุดสุดท้าย ย่างกดดันตัวเองไปเรื่อยๆว่ะ มันจะให้เฮาย่างกดดันตัวเองไปเรื่อยๆจังซี่ว่ะ โดยที่บ่มีหยังเลยว่ะ หรือมันสิหุ้มมาใส่เฮาบาดเดียว มันกดดันเนาะบ่ฮู้ว่ามันสิออกมายามใดมันอยากเน่งว่ะ บ่ฮู้ว่ามันสิออกมาใส่เฮายามใดเว้ย กดดันได้เว้ย ตัวนี้มันปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสามเนาะ วันที่สามสิบเอ็ดเดือนสิบ อ๋อ เฮ้ย บรรยากาศมันให้ โคตรเสียว อ่า แล้วมันให้เฮาไปเฮ็ดหยังอยู่ไสต่อบัดนี้ มันบ่มีภารกิจบ่มีบอกใบ้หยังเลยเว้ยว่าต้องไปเฮ็ดหยังเพื่อเอาชีวิตรอด เพื่อให้มันผ่านด่าน มันบ่มีบอกเฮาเลยแต่ว่าเห็นตู้โค้กตัวหนึ่งเนาะอยู่เทิงนี่เฮามาตู้โค้ก มันน่าจะเอาเป็นตู้โค้กเนาะเป็นจุดให้เฮาไปหา ให้เฮาไปสำรวจตู้โค้กเมื่อกี้เห็นตู้โค้กตัวหนึ่งอยู่เทิงนี่คือว่า ใส่แล้ววะ ฟ้าฮ้อง ຢ່າເອົາຕົວກວາງມาแล่นปาดหน้าอีกได้เว้ย อ่า อยู่ไสวะ มืดดีแท้วะ มันคือมืดดีแท้วะ บ่มีการตั้งค่าให้ปรับแสงอีกเด้อฮะ <laughs> อยู่ทางหน้าเราเสียงตู้โคกไปบ่ได้แต่ว่าเดี๋ยวอ้อมดู มันน่าจะต้องให้เราไปหาตู้โคกให้ครบ แต่ว่าเหลือสองนาทีสุดท้าย แต่ว่าก็ยังบ่ทันมีหยังเกิดขึ้นเทื่อ เราน่าจะรอดได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ยกระพริบแล้วกระพริบแล้ว เสียงต้นไม้ เสียงมัน กวางห่ามึงเอ้ย เดี๋ยว กวางมันก็โผล่มาเป็นระยะระยะเนาะปืนอาเก้าหวดว่าเอาปืนเกโซนมาใส่เราเลยเว้ย เกโซนกูปืนมักหลายๆ เกโซนกูละปืนมักหลายๆ เฮ้ย เอา ภาพตัด เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ผีมันสิออกมาโผล่ต่อหน้าเราบ่ เสียวเว้ย อ๋อเอ้ย โอเคไปย่างต่อบ่มีหยังเกิดขึ้นเราต้องฮีบย่างเนาะฮีบย่างให้เวลาเบิด <laughs> เฮ้ย เฮ้ยตายว่ะ <laughs> โอเค อ่าสวย <laughs> จนสิผ่านเหรอไปตกใจล่มซื่อๆเว้ยแม่งเอ้ยพอแล้วพอแล้ว